สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อีทนะคะเป็นกรดไหลย้อนมาประมาณ10กว่าปีค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ชอบกินส้มตำของมันของดอง กินเสร็จแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ อาการของกรดไหลย้อนก็คือ แน่นท้อง จุกคอ หายใจไม่ค่อยออก แล้วก็เหนื่อย ฉี่บ่อยมาก หมอก็ให้ยามาทานก็คือ ยากระเพาะ ยากรดไหลย้อน แล้วก็ให้ยาคลายเครียด ก็ทานไปแล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะ่ะ ก็เลยมาเจอฮาชิ GRD นะคะ เขาบอกว่าทานไปเม็ดแรกอะ่ะ 10-15 นาทีจะเห็นผล ทานไปประมาณ 20 นาทีอะค่ะ มันจะมีความรู้สึกเย็นนะคะ เย็นตรงคอเราลงมาเลยอะค่ะ ตอนนี้เขาก็ทานได้ประมาณ 4 กล่องแล้วค่ะ อาการก็เริ่มดีขึ้น แน่นท้อง แน่นคอ เหนื่อย หายใจไม่ทั่วท้อง แล้วก็ฉี่บ่อย อาการพวกนี้หายไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณฮาชิ GRD นะคะ